รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงอิ่มอกอิ่มใจ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารตรา CP
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเรย์แมกโนกับรายการ KKJL นะครับครัวคริตจานหลักกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมว่ามีผมเพียงคนเดียวก็อย่างที่บอกไปผมได้ยึดรายการนี้แล้ว ต่อไปนี้จะไม่มีพี่ชาคริตแย้มนามอีกต่อไป เปล่าล้อเล่น พี่ชาคริตก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวได้เจอแน่ๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่สวนผักชานเมืองอยู่แถวบางแคนี่เอง ก็จริงๆแล้วมาอยู่ที่นี่เนี่ย2-3 วันแล้วก็มาเรียนรู้มาศึกษามาวิจัยนะครับ เกี่ยวกับผักสดๆ ผักคุณภาพดีและที่สำคัญนะครับ ปลอดสารพิษด้วย แต่เอาจริงนะอยู่ 2-3 วันนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของผักที่นี่เนี่ยผมว่าไม่พอถ้าจะเรียนรู้ให้ครบทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่เป็นเดือนๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าที่นี่มีอะไรดีสดและปลอดสารเคมียังไงเนี่ยผมว่าต้องพูดคุยกับกูรูนะครับผู้ที่อยู่ที่นี่เนี่ยมานมนานนะครับที่จะให้ข้อมูล ให้เราแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้อย่างเต็มที่นั่นก็คือนี่ไงเดินมาแล้วคิวมาเป๊ะเลย
อ้าว
พี่ใจแล้วก็พี่กิ้งนั่นเองสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
อูนัดกันใส่เสื้อมาหรือเปล่านี่เชิญมาใกล้ๆครับ
นี่เสื้อทีมเลยนะเนี่ย
เสื้อทีมใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ทีมอะไรครับ
สวนผักชานเมือง
นี่ อ๋อต้องใส่ชุดนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าใส่ช่วงสงกรานต์อย่างเดียวไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่อย่างนี้ตลอด
ลายนี้ได้ทุกเทศกาลเลย
ทำครั้งเดียวเสื้อตัวนี้เนี่ยตัดมา17 ปีแล้วทุกเทศกาลเราใส่หมด
ได้หมด
ครับผมเป็นเสื้อทีมว่างั้นเถอะปลูกอะไรบ้างครับพี่ครับ
พวกพืชกินใบไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมกะเพราโหระพาผักสวนครัว
มีหมดครบทุกอย่างพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นภาพเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ยลองไปดูดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างแล้วเราจะเก็บอะไรมารับประทานบ้างแล้วก็ปลอดสารเคมีเนี่ยรับรองดีต่อสุขภาพ
ครับผม
แน่ๆเดี๋ยวขอผมเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ได้ครับ
ได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ผมจะไปด้วยกันหมดเลยไหม
ไม่ไปด้วยกันหมดครับเดี๋ยวผมไปทำธุระแปลงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวให้คุณเลกับพี่ใจเนี่ย
ครับผม
ไปเก็บผักกัน
ทางนี้นะ
ทางนี้ครับ
โอ้ทางนี้ชัวร์โอเค นี่ไงพี่อันนี้ต้องใช้ได้แน่ๆอันนี้คือ
โหระพาค่ะกลิ่นเขากับผักทั่วไปจะไม่เหมือนกันแล้วก็จะหอมรุนแรงกว่า
ใช่หอมมากๆ ใบผักขมแดง
ตัวนี้เป็นสายลุ้งค่ะ
มันลุ้งตรงไหน
เดี๋ยวจะจับให้ดู ตัวนี้มันจะแดงๆเขียวๆเขาเรียก
สายลุ้ง
สายลุ้งตัวนี้ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็บำรุงเลือดบำรุงหัวใจ
โอ้โห
สำหรับผู้หญิงที่ท้องเหมาะมากเลยเพราะว่า
ซัดเข้าไปเต็มๆกินวันละ3 กิโลเนี่ยน่าจะเหมาะ
มันเยอะไปไหม
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
<laughs>
นี่ก็ดีกับสุขภาพอีกเหมือนกันใบชะพลู
ใบชะพู
สวยงามเลยทีเดียว ผมว่าน่าจะโอเคนะ
ค่ะ
ขนาดนี้ก็พองาม นี่ให้ผมเก็บทำไมเยอะแยะต้องไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกัน
อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ปะ
ถูกต้อง
ใครทำพี่ใจทำเองปะ
ขึ้นชื่อเลย ไม่ค่ะเดี๋ยวทำแล้วกินไม่ได้
อ้าว
ไม่อร่อย
ไม่เชื่อต้องทำได้ต้องทำเก่งแน่ๆเลยแต่ว่าอยากให้คนอื่นโชว์ฝีมือใช่ปะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำอะไรกัน
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นไงครับ
3 ตัวแล้วค่ะ
สามก๋วยเตี๋ยวเรือไหมไม่ใช่
อันนี้ถั่วลิสงนะคะ
ฮะถั่วลิสงผมแยกร่างไม่ได้ผมจะคุยกับใครต่อเนี่ยครับผม
ถั่วลิสงใส่ลงไป
ช่วงคันไม้คันมือ สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ปีกบนไก่พร้อมปรุงตรา CP
โอ้ยหอมเชียวนะไปทำอะไร
หอมเลยป้าเนียนทำอะไรอยู่คะ
ค่ะคุณใจคุณเลแวะก่อนใช้ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม นี่ป้าเนียนใช่ไหมครับหรือพี่ดีครับพี่เนียน
อะไรก็ได้ค่ะ
น้าเนียน
โอ้โหป้าน่ะดีแล้วป้าน่ะดีแล้ว
ไม่ใช่น้าเนียม ป้าเนียน
ค่ะ
แล้วก็
พี่ใจ
พี่ใจอ้าวทำไมเป็นพี่เข้าเรื่องดีกว่าทำอะไรอยู่ครับอ่ะ
ค่ะ ทอดปลาทูค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เนี่ยค่ะคุณเลจะช่วยอะไรป้าได้เลย
คือเราจะทำอะไรกันนะครับเมี่
ทำเมี่ยงปลาทูค่ะ
ยงปลาทู
ค่ะ
ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อเมนูขึ้นชื่อที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าระหว่างที่เรา
ตอนนี้ ป้าจะต้องทำน้ำจิ้มให้คุณเลดูก่อน
ครับผมน้ำจิ้มนี่เราใช้อะไรบ้างครับ
ค่ะทำน้ำจิ้มไป ก็เนี่ยค่ะจะมีพริกนะคะ
อ่าฮะอ้าวใส่กี่เม็ดครับใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เยอะเหมือนกัน
เผ็ดพอไหมครับ
พอค่ะ
กระเทียม
เทียมพริก
ผมชอบมากๆกระเทียมใส่หนักๆเลยก็ได้ใส่เกลือครับ เอาแล้วไม่ใช่น้ำปลาเหรอครับใช้น้ำปลาด้วย
น้ำปลาต้องไว้ปรุงทีหลังค่ะ
อ๋อให้ปรุงทีหลังใส่เกลือไปก่อนนะครับฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมขอบคุณมากฝั่งนี้ต่อครับ
น้ำต้มสุกแล้วนะคะ
ครับผม ถ้าไม่ต้มสุกได้ไหมครับเป็นน้ำแบบ
มันก็เป็นน้ำที่มันดิบอะแล้วก็กลัวท้องจะเสีย
ฝั่งนี้เป็นยังไงครับ
3 ตัวแล้วค่ะ
3 ตัวแล้วนะครับเริ่มกลายเป็นแบบสีโกลเด้นนะครับเริ่มออกเป็นสีเหลืองฝั่งนี้เป็นไงครับ พอได้ไหมครับ
พอแล้วค่ะ
น่าจะโอเคนะผมว่ากลายเป็นซุปหมดแล้วครับเข้าที่กำลังดีส่วนของน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอามะนาวแล้วนะ
รสชาติเป็นไงครับฝั่งนี้อะไรเพิ่มครับ
มะนาวจ้า
ใส่ไปปลาทูของเราฝั่งนี้เนี่ยก็โอเคแล้ว
อีกสองอย่าง
ดูดีค่ะใน 2ตัวเอ๊ะทำไม2ตัวเล็กเนี่ยมันใช้เวลานานกว่า
อันนี้น้ำเชื่อมนะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บป้าไปเชื่อม
ครับผม อันนี้เนี่ยจะให้ความหวานหอม
ก็มันจะมีรสหวานออกหน่อยนึง
ครับผม น่ารับประทานมาก
อันนี้ถั่ว
รส ถั่วลิสง
ไม่ถั่วตัดั
ถ่วตัดอ๋อโอเค
เอาไปตำ
ถั่วตัด
แล้วก็ใส่ลงไป
ครับผม
หมดเลย
ครับผม คือนอกจากเมนูนี้แล้วเนี่ย คือแถวนี้เนี่ยนะครับแถวบางแคเนี่ยมีอะไรขึ้นชื่อครับเมนูอื่น
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ค่ะ
มันลุยกันยังไงครับคือมันลุยมาแบบพายเรือมามีก๋วยเตี๋ยวเรือไหมหรือไม่ใช่
อันนี้ถั่วลิสงนะคะ
ฮะถั่วลิสง ผมแยกร่างไม่ได้ผมจะคุยกับใครต่อเนี่ยฮะครับผม
ถั่วลิสงใส่ลงไป
ครับผม
หมด
เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมรับประทาน
เอาผักอย่างไหนก่อนคะ
คือผักที่นี่มันเยอะมากเมื่อกี้ที่เราไปเก็บมามันก็ดีต่อสุขภาพนะ
งั้นชิมผักคะน้าก่อนก็แล้วกันนะ
อ้าว
เดี๋ยวทำคุณเลทาน
เอาประมาณนั้นแหละครับผักคะน้าก่อน ใบมันไม่เล็กไปเหรอครับหรือว่าเราจะใส่ผสมกันหลายๆอย่าง
ไม่เล็กอ่ะ เดี๋ยวคุณเลเดี๋
เดี๋ยวทำให้ดู
ยวทำให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
มีมือโปร โอเค
อันนี้ขนมจีน
ครับผม
เอาวางลงไปมีใบผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ใบโหระพาใส่มาเปล่าเอ่ย
ดีต่อสุขภาพไงแล้วก็นี่ไงฮะ
นั่นใบผักขมเดี๋ยวจะห่อให้กินต่างหาก
หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำดูน่ารับประทานมากๆ
นั่น ใช่
โอ้โหดูสิครับ
มันจะกินยากไงคือทุกคนจะบอกว่ากินยากใช่ไหม
อืม
อ้าวคุณเล
อืม
จัดการ
ขอบคุณครับ
มาเลยใส่ปากเลย
อร่อยมากครับ
เป็นถึงไหนละ
สุดยอด
ใช่
ต้องชิมไปครับ
โอ้หยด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 เปิดมือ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 
ระวังนะ
เอากระดาษเช็ดมือหน่อย
อืม
อันนี้นะเดี๋ยวป้าจะลองห่อตัวนี้ให้กินเพราะ
ไปแล้ว ปวดไปเที่ยวแล้ว
ฮะ
ป้าทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอยู่
อ๋อ
ป้าจะใช้ผักพวกนี้ห่อให้กินอยู่
แต่ผมเลิก
ว่า
ครับ
<laughs> อีกคำหนึ่ง
ผมเลิก อีกคำได้ครับ
รสชาติ มันจะเป็นยังไงนะ
คืออันนี้ไม่ได้เป็นเมี่ยง
มัน
เมี่ยงมันต้องห่อผักมัน
จะเป็นเมี่ยงเหมือนกันแต่ว่าเอาเส้นลุยสวนมาห่อ
อ่ะก็จะเป็นเมี่ยงลุยสวนว่าไงครับ
จ้าจ้า
ได้ครับ ไหนบอกอีกคำเดียวนี่ไม่ใช่คำเดียวนะฮะ
อันนี้3 คำ
มีหั่นโอ้โห โอ้สุดยอด โหนี่ออกเป็นแบบอาหารเวียดนามเหมือนกันนะครับ
เท่ไหม
อย่างเงี้ยน่ารับประทาน
เห็นไหม
จบ
เวลาใส่ปากง่ายกว่า
<laughs> เป็นยังไงคะ พอใช้ได้ไหมห่อแบบนี้
อร่อยหมด ผมว่าอันนี้มันจะมีความนุ่มของ
อร่อยหมด เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ ก็อร่อยคนละแบบคือมันก็นำมาอร่อยมันชนะเลิศตรงน้ำจิ้มนะแล้วก็ผักที่สดสะอาดปลอดสารเคมีดีต่อสุขภาพ work จริงๆ อาหารอร่อยขึ้นชื่อดีต่อสุขภาพเราก็แน่นอนต้องมีแบบ gift set นะครับเพื่อสุขภาพด้วยเอามาให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่เลย เครื่องครัวไมเออร์เครื่องครัวเพื่อสุขภาพ รับไปเลยครับขอบคุณนะครับขอให้ขายดีๆนะครับเยี่ยมมากครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปหา
ขอบคุณค่ะ
ไปตามพี่คิด
พี่คิด เจอพี่คิดบ้างไหมครับ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
สงสัยหลงอยู่ในร่องมั้ง
มา กับผมแล้วครับผมว่าอาจจะน้ำมันลึกไหมในร่องเนี่ย
ไม่แน่ใจอาจจะตกลงไปในร่องเปล่าไม่ทราบนะคะ
ผมกลัวจมน้ำตายอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาในร่องไหม
ไปลองไปงมดูสิคะ
ค่ะ
หรือว่าปกติเนี่ยเขาชอบทานเนื้อเนี่ยหรือว่าวันนี้เนี่ยมันไม่มีเนื้อเลยเขาเลยแบบเอ๊ะกลับบ้านไปหรือเปล่า
สงสัยไม่ยอมทานปลาทูมั้งถึง
เดี๋ยว
ตกร่องไปแล้วมั้ง
แต่เดี๋ยวผมเดาว่าได้กลิ่นปลาทูเดี๋ยวสักพักจะเดินมา
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามหาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
ไปเราไปตามหา
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปใช้นะของเขาดีจริงๆครับเดี๋ยวไปหาพี่คิดก่อน
ค่ะ
ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไข่ออนเซ็นเหรอ
ครับผม
มันต้องลงไปแช่ดิ
ปั๊บนั่นอย่างงั้นอย่างงั้นเปิด
อย่างงั้น เปิดเอ้
ไอ้สวยงาม
ยไข่ลวกชัด
โอ้พี่เลวันนี้พี่ไปลุยมาทั้งวันเก็บผักมาได้งามมากเลยเนี่ย
มันต้องขอบคุณผมนิดนึงใช่ไหม
ขอบคุณจริงๆแล้วก็ผักน้ำที่นี่ก็สวยนะมีทั้งเขียวมีทั้งแดงรสไม่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยพี่คิด
ครับ
ยังไม่ล้างอะนะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้ว
ล้างตอนไหน
เมื่อกี้ให้พี่เขาไปล้างให้
แอบล้าง ผมมีคำถามครับพี่
ว่าไงครับ
ไอ้ผักเนี่ยนะ ผักปลอดภัย ผักปลอดสาร ผักอินทรีย์เนี่ย
อินทรีย์
มันแตกต่างกันยังไง
ก็เอาเริ่มผักอินทรีย์ก่อนแล้วกัน
ครับ
ผักอินทรีย์คือการที่ปลูกผักพืชเนี่ยโดยที่ไม่ใช้ทั้งปุ๋ยในสารเคมี หรือว่ายาฆ่าแมลงเลยคือจะไม่มีอะไรที่เป็นเคมีมาเกี่ยวข้อง ส่วนผักปลอดสารก็จะเป็นผักที่ใช้ปุ๋ยเคมีบ้างเพื่อแบบว่าเร่งโตหรือว่าให้ผักออกมางอกงามสวยๆนึกออกไหมแต่จะไม่มียาฆ่าแมลง ส่วนผักปลอดภัยเนี่ยคือใช้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ใช้ทั้งยาฆ่าแมลงแต่มันปลอดภัยตรงที่ว่าก่อนที่เขาจะเกี่ยวมาเพื่อเอามาขายเราเนี่ยนะครับเขาจะหยุดการฉีดยาฆ่าแมลงไปเป็นระยะหนึ่งเพื่อให้เคมีที่มันอยู่บนผักเนี่ยจางหายไปครับพี่เล็ก
โอ้โหคุณนี่นะไม่ได้หล่ออย่างเดียวรู้ทุกเรื่องจริงๆคุณนี่ของจริงเขาจับมือนิดนึง
ครับผม ขอบคุณครับพี่เล็ก
คือ คือสรุปว่าก็ใส่ใจกับการเลือกซื้อผักนิดนึงนะ
ถูกต้องใช่
แล้วมันก็จะได้แบบลดสารเคมีในร่างกายชีวิตจะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ
แล้วเนี่ยนะผมกินผักน้ำเข้าไปที่มีทั้งสีแดงสีเขียวเนี่ยนะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาไปทำเมนูอะไรง่ายๆที่แบบอร่อยได้คุณประโยชน์ด้วย
คิดออกแล้วใช่ไหม
คิดออกแล้วไปทำกันเลยดีกว่าครับ
ลุยไม่ต้องล้างแล้วใช่ไหม
ล้างมาแล้ว
ลุยเลย
ลุยเลย
ช่วงลงไม้ลงมือ สนับสนุนโดยเครื่องครัวไมเออร์
ช่วงนี้ลงไม้ลงมือใช่ไหม ผมขอนั่งเฉยๆได้ไหม
ช่วยทำนิดนึงแล้วกัน
แต่
ถ้านั่งเฉยๆไหวก็นั่ง
ได้ ไม่ว่ากันใช่ไหม
<laughs> แต่เดี๋ยวขอบอกเมนูก่อนเราได้ผักน้ำดีๆมาขนาดนี้นะในวันนี้นะครับมันมีทั้งสีเขียวและสีแดงเราเมื่อกี้ลองชิมสดๆดูแล้วเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะสีเขียวนี่จะมีความมันเป็นแบบเป็นมันเป็นถั่วๆมากกว่า
ได้เลย อ่ะฮะ เฮ้ย สดๆคุณก็รับประทาน
กินทุกอย่างผมเป็นวัวมอ
เนี่ย <laughs> ขออีกทีดิ ทำจมูกด้วย
อ่ะวันนี้สิ่งที่เราจะทำคือสปาเกตตี้เพสโต้ซอสผักน้ำอัลมอนด์กับไข่ออนเซ็น
เดี๋ยวก่อนพี่คิดนั่นคือชื่อเมนูเหรอ
ใช่
คือผมไม่ได้ถามว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างเมื่อกี้คุณรวบเหมาหมดเลยว่าวัตถุดิบคุณมีอะไรบ้าง
เอานะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยไข่ออนเซ็นก่อนเลยครับพี่เลครับ
เฮ้ยขอสั้นๆทีนึงเนี่ย
สปาเกตตี้เพสโต้ผักน้ำจบ
อ่ะอย่างนี้เนี่ย
โอเค
สุดยอดผมนั่งต่อ
กับไข่ออนเซ็นวันนี้เราจะใช้ไข่ไก่โอเมก้าพลัสนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมถามนิดนึงผมเคยได้ยินมานะ
ครับ
ว่าการบริโภคไข่ไก่วันละ1ฟองทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นจริงๆอ่ะพี่
อ่ะจริงถูกต้องแล้วครับพี่เลครับเพราะว่าไข่ไก่นี่นะครับผมมีสารโปรตีนที่ดีนะครับผมซึ่ง มันช่วยในการเสริมสร้างร่างกายนะครับผมแล้วก็สร้างเซลล์สมองยิ่งถ้าเกิดพี่เลเลือกซื้อไข่ไก่ที่มีโอเมก้า3เนี่ยนะคุณก็จะได้สารโอเมก้า3เนี่ยนะครับผมซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเหมือนกับที่คุณไปกินแบบจากพวกเนื้อสัตว์หรือจากพวกอย่างเช่นเนื้อปลาแซลมอนอาหารทะเล
อาหารทะเลอย่างงี้
อะไรอย่างนั้น
เฮ้ยอย่างงี้มีโอเมก้า3ใช่ไหมแล้วอย่างงี้ผมแพ้อาหารทะเลบางทีหาปลามันก็แบบหายากบางทีมันก็แพงด้วย
ถ
อย่างนี้ก็กินไข่ไก่แทน
ูกแต่ก็ต้องเลือกเป็นไข่ไก่โอเมก้านะพี่เล่เรามาทำไข่ออนเซ็นกันตอนนี้น้ำหนึ่งหม้อนะครับผมสิ่งที่เราจะทำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไข่ออนเซ็นเหรอ
ครับผม
มันต้องลงไปแช่ดิ
ไม่ต้องครับอันนี้ก็แช่ไงแต่เรามาแช่ในกระติกน้ำเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าเราต้องลงไปแช่ในแบบว่าออนเซ็น
ไม่ต้อง ก็คือเป็นไก่แช่น้ำร้อน ไก่แช่น้ำร้อนไม่ใช่ไก่
เดี๋ยวก่อน
คุณก็ทำผมเพี้ยนไปหมดแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย
สติสตางค์ผมยิ่งไม่ค่อยดีนะวันนี้
คุณ เดี๋ยวหายใจลึกๆหายใจลึกๆดีขึ้นไหมอีกทีทำหน้าวัวอีกที
ฮะ ดีขึ้น
โอเคต่อ
โอเค พี่เลครับ
ครับพี่
น้ำเดือดๆพี่เลตักใส่เลยตักใส่แค่ให้แบบปิดไข่พอดีพอดีพอจะได้ไม่ต้องใช้น้ำเยอะแต่ตักอย่างด่วนนะเพราะเราต้องรีบปิดครับ
ครับ ปิดไข่ อ๋อ
นี่คือน้ำเดือดนะครับรีบใส่เลยครับปั๊บเอาให้ท่วมไข่พอนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ท่วมแล้วเหรอโอเคปิดฝาไว้ครับ12นาทีคราวนี้พี่เลก็ตักน้ำอีกครับมาแค่ลวกสะดุ้งผักแค่นั้นเอง
ท่วมแล้ว ตักน้ำ อ๋อสะดุ้งผัก
พอครับผม
สะดุ้งโอ้โหสะดุ้งเลยเนี่ย
โอ้ มาลวกหน่อยนะฮะอันนี้เราก็ นะก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะในขณะเดียวกันครับพี่เลครับน้ำครับพี่เลครับหยิบเกลือใส่ไปครับเพราะเดี๋ยวเราจะลวกเส้นครับ
โอเค
โอเคคราวนี้เส้นสปาเกตตี้เราใช้ประมาณ แค่นี้พอนะฮะพี่เล
ไม่ต้องสอน
ครับผม กระเทียมผมจะใช้ประมาณนี้ครับ2 กลีบใหญ่นะฮะเราใช้กระเทียมฝรั่งเนี่ยนะครับผม ประมาณนี้ ปล่อย
อ่า
คราวนี้ก็กดเส้นลงไปนะครับเบาๆค่อยๆกดส่วนผักน้ำที่ไปลวกไว้ผมก็จะออกมานะครับผมแล้วก็สับหยาบๆแล้วก็นี่ครับผมจะใส่ในเครื่องปั่นแบบนี้
กด มี อืม
ปึ๊บนะฮะเข้าไป พร้อมกับกระเทียม นะคราวนี้ผมมีอัลมอนด์สไลด์ซึ่งก็หาซื้อได้คุณจะไปคั่วในกระทะเพิ่มถ้าเกิดมันได้แบบหืนๆมาก็ไปคั่วเพิ่มหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปประมาณนี้ นะจะให้ความมันขึ้นมาอีกนะครับผม แต่นี่เราก็จะใส่ชีสลงไปอย่างนี้ครับพี่เลยครับปั๊บ
อืมโอ้ใส่เข้าไปเลยครับ
เย้ คราวนี้เราจะใส่ olive oil
อืม
extra virgin olive oil นะครับผมเป็นน้ำมันมะกอกแบบบริสุทธิ์ไปหน่อยหนึ่ง ก่อน แบบนี้
อืม
แล้วคราวนี้เราก็ปิดครับแล้วก็โอ้เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวเราปั่นได้พอประมาณแล้วใช่ไหม
ครับพี่
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในครกครับพี่เรครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมาผัดอย่างรวดเร็วอ่ะเครื่องปั่นเราไม่ใช้แล้ว
ครับผม
นะฮะเราจะตักเพสโต้ของเราทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะฮะมา ปั๊บ นะครับใส่ในครก นะครับเพื่อให้ทุกอย่างละเอียดโดยเฉพาะเจ้าตัวอัลมอนด์แค่นี้เองพี่เลครับเสร็จแล้ว อร่อยจริงๆไป เรามีหมูสไลด์ครับพี่เลครับ
ครับผม
อย่างนี้มันสไลด์มาให้แล้วเป็นอย่างนี้นะครับผมมีมันยิ่งดี
อ๋อโอเค
เป็นไงฮะคุณเลเส้น
ผมว่าได้แล้วแหละ
ไหนลองซิชวบ
อืม อีกนิดนึง
เฮ้ยเอาแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วครับผม
เฮ้ยอย่างนี้เส้นก็ต้องเอาออกก่อนดิเดี๋ยวมันจะ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงเลยเพราะแป๊บเดียวครับเพราะตอนนี้เส้นมันกำลังได้อยู่พอดี
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมวางไว้นี่นะคุณระวังนะ
นะครับผม ใช่ ผมใช้น้ำมันนะฮะน้ำมันมะกอกเหมือนกันนะครับเป็นมะกอกบริสุทธิ์นะครับเพียงนิดเดียว ใช้นิดเดียวเท่านั้นนะครับลงไป
ระหว่างนี้นะฮะอาจจะชุลมุนนิดนึงผมขอไปเช็คไข่อองเซ็งของเราอ่ะ
12 นาทีคุณเอาออกมาแล้วคุณก็พักไว้ข้างนอกเลย ก็ลงไปผัด
เฮ้ยโอ้โห12 นาทีผ่านไปแล้ว
ครับผม
น่าจะโอเคแล้ว
คราวนี้เราเอาออกมาจากน้ำร้อนแค่นั้นเองครับมาพักไว้
ครับผม
หมูสไลด์ของเรานะฮะ
ชอบครัววันนี้มากเลยพี่คิด
ฮะ
ขออนุญาตนะ
จะตีสนุกมาก
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นมันมีคานมีอะไรนะมันอาจจะยุ่งยากนิดนึง
ใช่เอาซอสเพสโต้มาหน่อยครับ
ซอสเพสโต้นะฮะ
ครับผมเอาซอสเพสโต้ของเราเนี่ยฮะลงไปผัดกับหมูเลยตอนนี้ นะครับเพราะหมูเราสุกเร็วอยู่แล้วเพราะเป็นหมูสไลด์นะฮะ นะครับเราไม่ได้ไปเน้นแบบเรื่องของเนื้อหมูเยอะเราเน้นของซอสแต่มันให้มี texture หน่อย ก็จะดีคราวนี้เราก็เอานี่แล้ว เส้นของเราครับพี่เรครับ
เส้นของเรา น้ำเนี่ยลงไปได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องน้ำที่อยู่ในเจ้าตัว ที่ต้มเส้นเนี่ยบอกเลยว่า ดีมาก
ผมว่าเส้นมันน้อยเกินไปพี่คิด
พอแล้วแค่นี้แหละคราวนี้พี่เลครับขอชีสหน่อยครับผมขอชีสหน่อยฮะใช่
ชีสใช่ไหมครับ
ปั๊บ โอเคประมาณ อีกหน่อยฮะอีกหน่อยฮะอีกหน่อยฮะโอเค
ประมาณ
ประมาณนี้นะฮะอ่ะปิดไฟ
ปิดไฟคุณอยู่ใกล้เก่าเอาใกล้ก่อน
ปิดไฟปั๊บโอเค thank you
แต่ตอนนี้เนี่ยยังอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดาไปนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่าพอมีไข่ลวกโปะลงไปเนี่ย
ต้อง ไข่ออนเซนครับพี่เลครับ
ไข่ลวกนั่นเองนะฮะ
ไข่ออนเซนพี่เล
ไข่ออนเซนของเรา
นะ
โปะเข้าไป
ใช่อ่ะไปตรงนู้นพี่เลครับ
ครับพี่ watercress หลบไป
นะฮะ
อีโต้
ตอนนี้เราก็จะนี่โหเส้นเดี๋ยวขอผมลองชิมก่อนนะ อยากกินจากที่นี้ก่อนเลยว่า มันสุดยอด แล้วคุณสังเกตไหมว่าวันนี้ผมไม่ได้ใช้พริกเลย
เฮ้ยครั้งแรกว่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องการพริกในเพสโต้ซอสนะครับ
เฮ้ยผมว่ามันโอเคนะอย่างเงี้ย
อย่างนี้ดีไหม
จริงๆไข่ลวกไม่ต้องใช้แล้ว
ใช้เหอะใช้เหอะมันจะโหเป็นอีก dimension หนึ่งอีกมิติหนึ่งเลยครับพี่เลครับ
อ๋อมันจะพายกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องแล้วเส้นเป็นไงหนึบเลยไหม
ผมว่ากำลังดีนะคนลวกเส้นนี่สุดยอด
ครับ วับ นะฮะปั๊บแหมดูครับพี่เลครับ
กำลังดี
สวยงามปั๊บ
ทำพื้นที่ให้พี่เขาหน่อย
yes sir
เฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมขอได้ไหม
นี่ คุณอยากต่ออันนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้ เอาละครับนาทีระทึก
นาทีละทึกนาทีละทึกเดี๋ยวกัน3
ครับผม
2 1
หนึ่งปั๊บนั่นอย่างนั้นอย่างนั้น
อย่างนั้นได้ไหม
เปิดเปิดเปิด
เปิดเอ้
ไอ้
ยไข่ลวกชัดชัด
สวยงาม
เดี๋ยวเอาซีอิ๊วลงเลยนะซีอิ๊ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไม่ใช่
อัลมอนด์นะครับผมเอา watercress มาอยู่ไหนครับ อาจารย์ อย่างนั้นนะฮะก็ปักไปนะครับให้รู้เลยว่าเราใช้ผักน้ำอีกหน่อยฮะ
ชีสอีกนิดหนึ่ง
ครับหิมะตกฮะหิมะตก ปั๊บโอ้โห
โอ้โหดูดีมาก
สวยงามแค่นี้เองเสร็จแล้ว
ต้องสารภาพตามตรงนะครับ ว่าเมนูนี้จานนี้เนี่ยดูดีมาก จนผมไม่กล้ารับประทาน คืออยากจะดูมันเนี่ย
ผมเจาะเลยนะ
เจาะเลยเจาะเลยพี่
โป๊ะเดี๋ยวดูไข่ออนเซ็นผมโป๊ะโอ้โห
โอ้โหเยอะมาสวรรค์มีจริงครับ
เห็นไหมแล้วมันจะเป็นแบบเป็นข้นๆอย่างนี้ไม่ได้แบบว่าเละไปหมดนึกออกไหม
ของผมบ้างนะ โอ้ท่านผู้ชมครับ
texture มันดีจริงๆบอกแล้วไม่ใช่ไข่ลวกมันคือไข่ออนเซ็น
ทันไหมทันไหมนี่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 ดูของผม อือหือ คือ
มันคือแบบนวลสะอาดสุภาพ healthy นะ แดนไหม
อันนี้ไม่แดน
เพราะมันสุภาพนะมันจะแบบว่าสะอาดสะอาดนะ
เพราะ มันจะ นุ่มๆตอนแรกมันจะหนักทีหลังอย่างเงี้ยไม่แต่ประเด็นที่ผมจะพูดคือมันทานไปแล้วมันรู้สึกแบบ มัน
มันไม่ได้แบบว่ามาเตะทีเดียวแบบปุ้งปังมันจะค่อยๆแบบมันเรียง
ไม่รสชาติมันไม่ได้เยอะมากเต็มไปหมดแต่ว่าพอมันเข้าไปแล้วมันรู้สึกดีมันอิ่มท้องมันอยู่ท้องแล้วมันไม่เลี่ยนถึงแม้ว่ามันจะมีแบบว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องชีสเรื่องผสมกับไข่
มันจะเรียง ชีสเรื่องมีทั้งถั่วเข้ามา
ใช่
มีไข่อีกแต่ว่านี้มัน balance พอดีนะไม่จัด
ใช่ มันกำลังดีเลย เห็นไหมอย่างเงี้ย comfort food ใช่ไหม พอทานไปเนี่ยตามจะเริ่มปิดนะครับคุณผู้ชมครับสักพักนึงก็จะหลับอยู่แถวเนี้ย สุดยอดนอนเลยไหม
แต่มันเพิ่งแบบบ่ายโมงเองนะ
ใช่ไหม
อ่ะ ขอขอบคุณชุดครัว Kitchen Studio จากบุญถาวรครับ
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับ KK JL ครัวคิดจานหลักในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมช่อง 3 จ้าวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบเลมอนอลลาแล้วครับ
เที่ยงตรงช่อง 3 SD สาคิดด้วยครับ
สวัสดีครับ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 ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณนะครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เห็นไหมคนดูในห้องส่งเพียบเลย โลยซีโรที่สวนผักชานเมืองเนี่ยพี่เขาจะเป็นผู้รู้นะครับทำให้ผมเนี่ยได้ศึกษาและก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับปรับปรุงตัวเอง
อ๋อนี่คือพี่ใจพาพี่เลเขาไปเข้าคอร์สดัดสันดานมาเหรอครับ
ไม่ใช่ตัดสันดานครับปลูกผักครับพี่สกิดครับ
อ๋อไม่ครับ จับเวลาเลยครับตึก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 วางไว้นี่เลยนะฮะ12 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาแกะไข่ไข่ก็จะออกมาเป็นแบบว่าเป็นขาวๆแบบมืดๆแล้วก็เรียกว่าจะเป็นแบบว่าเป็นดึงๆแล้วจะมีไข่ไก่ไข่แดงเป็นกลมๆอยู่ตรงกลาง
เรียกไข่ออนเซ็นนะแถวบ้านเรียกไข่ลวกเอาไว้
ใช่แต่ว่ามันจะออกมาแบบว่าไข่ไก่จะแบบว่าไข่แดงมันจะแบบหนึบๆหน่อย นึกออกปะ
ก็ไข่ลวกอะ
คือแต่ว่าไข่ไก่ถ้าไข่ลวกไข่แดงมันจะไม่หนึบไง
ไม่ยอมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยอม
ออนเซ็นก็ออนเซ็น
ส่วนอันนี้ผมเอาผักนะครับผมมาสะดุ้ง